วันนี้มากับเกมใหม่เลยนะคะ โอ้โห เปิดตัวกันแบบแบบว่าอลังการมากๆเลยนะเพื่อนนะ ก็วันนี้นะคะเราเอาทุนมาที่ ห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ มาเดี๋ยวขอปั่นอ่ะเอา เศษออกไปแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะมาลองซื้อ free spin ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะ เกมตัวนี้สามารถซื้อ free spin ได้ด้วยนะเพื่อน ซื้อขั้นต่ำเนี่ย อยู่ที่ เจ็ดสิบห้า บาทเองนะ มาเดี๋ยวขอลองซื้อ bet สี่บาทเนาะ สามร้อย บาทไปเลยนะ โอเคมา ซื้อไปเลย ไม่รู้ว่ามันแบบจะแตกแบบว่าโบบากันหรือเปล่านะคะ โอ้ได้ scatter มา ห้า ตัวแล้วนะคะ ปึ๊บ โอ้โห ตัวที่หกและตัวที่เจ็ดว่ะ โอ้โห มาดิ ได้ free spin มา สิบแปด รอบเลยนะเพื่อนนะ โอเคมา กดสตาร์ทเข้าไปเลยนะคะ โอ้โห free spin ตั้ง สิบแปด รอบนี่เล่นไงหมด อ่ะ สวยมาคูณหกแล้วนะ วายมาดิ โอ้โห สามร้อยแปดสิบเอ็ด บาทนะเพื่อน โอ้ แค่นี้เนี่ยก็ได้ทุนคืนมาแล้วนะ big win มาดิ feature โคตรดีเลยอะ มา ไหลไปดีไหลยาวๆเลยนะ โอ้โห นี่แค่แบบ ผ่านไปแค่สองรอบเท่านั้นนะ ยังขนาดนี้เลย อ่า mega win มาเรียบร้อยแล้วนะเพื่อน เอาดิ โอ้โห ไปไหลไปไหลไปไหลไป ปึ๊บ สี่ร้อยสิบสอง บาทนะคะ แปดสิบ สตางค์มาด้วย โอเค ไปเลยอีกตั้ง สิบหก รอบด้วยกันเลยนะคะ เอาว่าไง เฮ้ย ได้วายหรือเปล่า เออ ได้เป็นวายนะคะ ได้มาสามตัวเลยนะเพื่อน อ่ะ คูณไป คูณสามไปดิ สามสิบสี่ บาท โอ้โห scatter มาดิ โอ้โห ยังไง โห ได้มาแค่เจ็ดบาทเองนะเพื่อน มา เมื่อกี้นี่แบบ สุด อ้าวเหี้ยเริ่มเงียบแล้ว โอ้โห ยังไง ปึ๊บ มาดิสวย หกสิบสี่บาท มีอีกไหม อ่ามา ยังไง ปึ๊บ ตัว เอ มาดิ สี่สิบสามบาทนะคะเพื่อน โอ้ย มา มาอีก สิบเก้าบาท โอเค big win เข้ามาอีกแล้วนะคะเพื่อนๆนะ อ่า เดี๋ยวให้มันคำนวณสักนิดนึงก่อนนะคะ โอ้โห คือแบบ ได้มา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทนะเพื่อนนะ เพื่อนๆคนไหนที่รับชมรับฟังคลิปนี้อยู่นะ ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ข้างล่างไว้ให้นะ ถ้าอยากลองเล่นด้วยกันเนี่ยก็คลิกลิงก์เข้าไปได้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวจะปักหมุดลิงก์ไว้ให้เนาะ โอเค มาได้มาอีก เจ็ดสิบสอง บาทนะ ยังไง มาอีก โอ้โห รอบนี้คือโบ๊ะบ๊ะมากนะเพื่อน มาอีกดิ ปึ๊บ สวย หกสิบเก้า บาท ยังไง รอบนี้วายมาแถวสาม มา คูณมา คูณสิบห้า มาดิ ขอตัวแบบ ปึ๊บ มา โอ้โห คูณสิบห้าแล้วนะเพื่อนนะ big win เข้ามาอีกแล้วนะคะ big win น่าจะเข้าประมาณรอบที่สามแล้วนะ เออ โอเค รอบนี้ได้เท่าไหร่เอ่ย โอ้โห mega win มาเลยจ้า อ่ะ โอเค ไหลไป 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 super mega win มาดีนะคะ สองร้อยสิบเอ็ด บาทนะคะเพื่อน โอเค มา เหลือแค่รอบเดียวสุดท้าย ยังไง ตอนนี้ก็คือได้กำไรมาประมาณ สี่ร้อย กว่าบาทแล้วนะ เออ ซื้อไปแค่ สามร้อย เท่านั้นนะเพื่อน ได้มาทั้งหมดเนี่ย อ่า เจ็ดร้อยเก้าสิบหก บาทจุดแปดสิบสตางค์นะคะ โอเค เดี๋ยว ยังไงดี พอดีไหม อ่ะ เดี๋ยวขอลอง อ่า ซื้อ ซื้อ bet ต่ำสุดของมันเลยแล้วกันนะคะ เจ็ดสิบห้า บาท อ่ะไหน เดี๋ยวขอไปดู bet สองบาทก่อนมันซื้อเท่าไหร่นะคะเพื่อน bet สองบาทนี่ซื้อ หนึ่งร้อยห้าสิบ อ่ะ เดี๋ยวเอาเศษ เก้าสิบเจ็ด บาทเนี่ยซื้อละกันนะคะ หมาเพราะว่าเกมตัวนี้นะ ซื้อขั้นต่ำมันแค่ เจ็ดสิบห้า บาทเองนะ โอ้โห ถูกมากนะคะเพื่อน มาดีรอบนี้นะคะ จะได้ scatter มาเท่าไหร่ โอเค ได้ scatter มา ห้า ตัวนะคะเพื่อนนะ ได้มา สิบสี่ free spin เลยนะคะ โอเค สิบสี่ free spin นี่ก็ถือว่าเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ <coughs> มารอบแรกเปิดมาก็ หนึ่ง บาท โอเค ไป คูณไปดิ สิบ บาทจุดแปดสิบสตางค์นะเพื่อน โอ้โห ตัวเคนี่แม่งแถวสามไม่มาว่ะ อ่ะเงียบกริบเงียบกริบ ขอแบบโบ๊ะบ้าเหมือนรอบแรกเลยได้ไหมอ่ะ โหยสวยมาห้าบาทห้าบาทก็ยังดีนะเพื่อน มาดูกันว่าซื้อไปเจ็ดสิบห้าบาทเนี่ย มันจะมาให้เราเท่าไหร่วะเบ็ดแค่บาทเดียวเท่านั้นนะคะ โอ้โห มา สี่รอบสุดท้ายเท่านั้นนะคะเพื่อน เกมตัวนี้เนี่ยมันอยู่ในช่วงแบบว่า bonus time นะคะ ก็เลยมาลองรีวิวดูนะเพื่อนนะ เรามีกลุ่มด้วยนะคะ ถ้าสนใจอยากแบบเข้ากลุ่มนะคะ อยากได้สูตรสแกน อยากได้สูตรเล่นไปเนี่ยก็คลิกลิงก์ใต้คลิปนะ เข้าไปกันได้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวจะปักหมุดไว้ให้นะเพื่อน มา โอ้โหสามแล้ว ไอ้เหี้ยสามร้อยแล้วเหรอวะ โอ้โห พูดแป๊บเดียวนะ ขึ้นมาดิ โอ้โห big win มาแล้วจ้า อ่าว่าไง อ่ะเดี๋ยวให้มันคำนวณกันสักแป๊บหนึ่งนะเพื่อนนะ มา mega win มาดิ โอ้โห ไม่ได้มองแบบยอดเงินเลยนะเมื่อกี้ สองร้อยแปดสิบสองบาทจุดสิบห้าสตางค์นะคะ โอ้โห ซื้อไปแค่เจ็ดสิบห้าบาทเท่านั้นนะเพื่อนนะ เฮ้ย วายมาอีกแล้วนะจ๊ะ ปึ๊บ โอเค สวย คูณไปดิ สิบสองบาท ก็ได้อยู่นะ เชโด มาดิ รอบเดียวเท่านั้น รอบเดียวเท่านั้นนะ โอเค สวย เจ็ดสิบสองบาท เฮ้ย โอ้โห ได้อยู่ ได้อยู่นะ มา ขยี้เก่งนะคะเพื่อน ขยี้แบบ ขยี้สุดๆไปเลยดิ มาดิ mega win มาดินะคะ โอ้โห เจ็ดสิบสองบาทจุดสิบห้าสตางค์นะคะเพื่อน มา อีกแค่รอบเดียวเท่านั้น โอเค หมด ได้มาเท่าไหร่เอ่ย สามร้อยเก้าสิบสี่บาทจุดยี่สิบสตางค์นะคะเพื่อน โอ้โห ซื้อไป เจ็ดสิบห้าบาทเท่านั้นนะ เอาทุนมาแค่ ห้าร้อยบาทนะ ซื้อ spin รอบแรกนี่ก็คือแบบได้กำไรมาประมาณ สี่ร้อย เกือบ ห้าร้อย เลยนะ ตอนนี้ก็มีอยู่ หนึ่งพันสามร้อยสิบ บาทนะคะ ก็ เดี๋ยวจะเลิกเล่นกันแค่นี้นะคะ คือได้กำไรแล้วก็คือเลิกเล่นเนาะ อย่าโลภมากนะ เดี๋ยวลาบแดกนะคะเพื่อนนะ ก็ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะ ฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยเนาะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะ เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะ บ๊ายบาย